คุณรู้รึป่าวใน Umamusume Einshin Flash ม้าแข่งสัญชาติญี่ปุ่นที่แข่งในช่วงปี สองพันเก้า จนถึงปี สองพันสิบสาม เธอเป็นไอชินแฟลชรุ่นที่ สอง ส่วนไอชินแฟลชรุ่นที่ หนึ่ง นั้นเกิดในปี หนึ่งเก้าเจ็ดแปด แต่ทำผลงานได้ไม่ค่อยดีนัก ส่วนเหตุผลที่เธอใส่เสื้อดันเดิลหรือชุด maid ของเยอรมันเพราะแม่ของเธอเป็นม้าที่เกิดและเลี้ยงในเยอรมนี การแข่ง Japanese Derby ในปี สองพันสิบ ของเธอถูกขนานนามว่าเป็นการแข่งขันที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ดาร์บี้ก็เพราะว่าปีนั้นเป็นปีทองที่มีม้าตัวเก่งๆมารวมตัวกัน แฟนๆถึงกับบอกว่าแทบทายผลไม่ได้เลยว่าใครจะชนะ เพราะแต่ละตัวก็เป็นม้าตัวตึงกันทั้งนั้นวิกตอร์ปิซ่าแชมป์ซัสกิโชปี สองพันสิบ ฮิโรโนะดีมูรองแชมป์ซัสกิโชเปรูซ่าชนะต่อเนื่องสี่สนามก่อนถึงดาร์บี้โรสคิงดอมชนะติดกัน สาม สนามรวด รวมถึงโตเกียวสปอร์ตไฮและอาซาฮิไฮปี สองพันเก้า ลูเลอร์ชิพชนะ Principal Stake ซึ่งเป็นสนามคัดเลือกเข้าเดอร์บี้ด้วยฟอร์มสุดยอดดานอนชาเทอรี่ชนะทั้งแมนิจิไฮปี สองพันสิบ และ เอ็น เอช เค ไมคัพปี สองพันสิบ พร้อมทำลายสถิติญี่ปุ่นอลิซิโอชนะ Spring Stake ปี สองพันสิบ และได้อันดับที่ ห้า ในซัสกิโชเจสทอลและคอสโมแฟนทอมได้ที่ หนึ่ง และที่ สอง ในสนามเกียวโตชิมบุนไฮปี สองพันสิบ ส่วนไอชินแฟชก็ชนะเคเซไฮปี สองพันสิบ และได้อันดับที่ สาม ในซัสกิโชสนามปีนั้นจึงถือเป็นศึกแห่งยอดม้าอย่างแท้จริง และชัยชนะของไอชินแฟลชก็ยิ่งทำให้การแข่งขันนั้นกลายเป็นตำนาน เพราะเธอสามารถเฉือนคู่แข่งระดับแนวหน้าทั้งหมดได้ในการแข่งขันเพียงครั้งเดียว อย่างไรก็ตามในตอนนั้นไอชินแฟลชไม่ได้เป็นม้าขวัญใจของแฟนๆส่วนใหญ่จึงเทใจไปเชียร์ม้าแข่งตัวอื่นกันมากกว่าพอเธอคว้าแชมป์ได้จริงๆ หลายคนถึงกับผิดหวังเพราะไม่คิดว่าเธอจะเป็นฝ่ายพลิกชนะในตอนจบ ในชีวิตจริงไอชินแฟลชมีฉายาว่าโฉมงามนักต้มตุ๋นเพราะเธอเป็นม้าที่สีดำงดงาม รูปร่างสมส่วนราวกับรูปปั้น ดูโดดเด่นจนคนพากันหลงเชื่อ และเทเงินเดิมพันให้เต็มที่ แต่พอแข่งจริงๆกลับทำฟอร์มได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ทำให้เงินของแฟนๆราวกับโดนหลอกไปกับรูปลักษณ์อันสวยงามของเธอ น่าเศร้าหลังจากที่ผันตัวไปเป็นพ่อพันธุ์ เธอกลับได้ฉายาสายเลือดแห่งความสิ้นหวังเพราะลูกๆของเธอไม่มีใครสามารถคว้าแชมป์รายการใหญ่ได้เลย แต่ล่าสุดเธอก็ได้เกษียณไปใช้ชีวิตอยู่ที่ฟาร์มเวอร์ไซน์ส่วนท่าโพสชนะ จี วัน ของเธอ คือการคุกเข่าข้างเดียว ซึ่งอ้างอิงมาจากจ็อกกี้ของเธอเมโคเดเมโลที่ทำท่าแบบเดียวกันต่อหน้า สมเด็จจักรพรรดิและจักรพรรดินีแห่งญี่ปุ่น หลังชนะรายการเทนโนโชออทัมปี สองพันสิบสอง ปกติแล้วกฎของ เจ อาร์ เอ ห้ามจ็อกกี้ลงจากหลังม้าก่อนจะพาออกนอกสนาม แต่ในครั้งนั้น เจ อาร์ เอ อ่านบรรยากาศออกและไม่ลงโทษเดเมโลแต่อย่างใดจะว่าไปแล้ว